สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับการวิเคราะห์บอลนะครับ ช่องสเต็ปเทพนะครับ ตัวพ่อฟุตบอลนะครับ วันนี้ครับวัน พฤหัสนะครับ ที่สี่นะครับ เดือน สิบเอ็ดนะครับสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้นะครับ ยูโรป้าลีกนะครับ ก็มีหลายคู่เลยนะครับ นับเป็นสิบคู่ยี่สิบคู่นะครับ ก็ยูฟ่า ยูโรป้านะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ส่วนไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ ก็มีหนึ่งคู่นะครับ โรมาเนียหนึ่งคู่นะ ผมจะไม่อ่านนะครับ ก็ ยูโรป้านะครับ ผมก็จะคัดมานะครับ เพียงสามคู่นะครับ วันนี้นะครับ คู่แรกนะครับ ผมจะคัดมานะครับ จะเลือกคัดนะครับ ผมว่าเดี๋ยวขอเลือกนะครับ นาโปลีนะครับ พบกับลิเกียวอร์ซอฟนะครับ ก็นา นาโปลีนะครับ เล่นทีมเยือนนะครับ ในราคาต่อหนึ่งลูกนะครับ เราจะมาวิเคราะห์นะครับ คู่นี้นะครับ คู่ระหว่างนาโปลีก่อนนะครับ พบกันสามนัดหลังสุดนะครับ ก็นาโปลีนะครับเฉือนชนะนอกบ้านมา สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เล่นในบ้านมา ชนะมา ห้าสอง นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ นาโปลีชนะมา สามศูนย์ นะครับ ที่พบกันนะฮะสามนัดหลังสุดนะครับ ส่วนทีมเจ้าบ้าน นะครับลิเกียวอร์ซอฟนะครับ ก็สามนัดหลังสุดนะครับ ชนะเลสเตอร์มา หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วก็แพ้โปกอนไป หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ส่วนทีมเยือนนาโปลีนะครับ ผลงาน น่าจะโดดเด่นมากนะครับ มีแต่ชนะกับเสมอนะครับ ในการเล่นนอกบ้านนะครับ สามนัดหลังสุดนะครับ ชนะฟิออมา สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสมอ เอส เอ เอส โรม่ามา ศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็ ชนะนะครับ ซาเลนีตาน่าครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่นี้นะครับผมว่า ในราคาต่อ หนึ่งลูกควบครึ่งนะครับ ผมให้นาโปลีนะครับ ว่านาโปลีเล่นได้เปรียบมากนะ เจอกันสามนัดนะครับ ชนะทั้งสามเกมเลยนะครับ แล้วก็ราคาขาดด้วยนะครับ ผม เลือกให้นาโปลีนะครับ คู่นี้นะครับ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ผมขอขึ้นนะนาโปลีนะครับ สามารถเอาไปแทงสเต็ปได้นะครับ หรือว่าแยกเป็นเต็งก็ได้นะครับ นาโปลีต่อหนึ่งลูกนะครับ อาจจะมีควบสองนะครับ ในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับ คู่ต่อไปนะครับ ผมจะคาดมาอีกสองคู่นะครับ คู่นี้นะครับ ความจริงผมคาดมาไว้แล้วนะครับ คู่นี้ผมจะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ โอ้โหนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับ พบกับสปาร์ตักมอสโกนะครับ คู่นี้นะครับ ในราคา เลสเตอร์นะครับ ต่อ หนึ่งลูกครึ่งนะครับ เตะเวลาตีสามนะครับ เรามาเรียกดูนะครับ วิเคราะห์กันก่อนนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ ในการพบกันนะฮะ เลสเตอร์ชนะมา สามสี่ นะครับ เล่นนอกบ้านด้วยนะครับเลสเตอร์นะครับทีนี้มาเล่นในบ้านฮะมาดูกันครับผลงานสามเกมของเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ชนะแมนยูนะครับมา สี่สอง นะครับแล้วก็เสมอไบรตันมา สองสอง นะครับแล้วก็แพ้อาร์เซนอลมา สองศูนย์ นะครับนัดล่าสุดนะครับ ส่วนส่วนทีมเยือนนะครับ อย่างสปาร์ตักมอสโกนะครับ ชนะนาโปลีมานะครับ สามสอง นะครับแล้วก็ชนะอามัด กอสนี่นะครับมา หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็แพ้เซนิตเซนนะครับไป เจ็ดหนึ่ง โอ้โหถือว่าแพ้เยอะนะครับ นี่ครับจากการ วิเคราะห์นะผมให้ ราคาต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับ ผมว่า ผมมองว่านะครับ จากนัดที่แล้วนะ ผมว่าให้เล่นรองมากกว่านะครับอยากให้เล่นสปาร์ตักมอสโกมากกว่านะครับเพราะว่าที่พบกันนะแต้มห่างกันน้อยนะครับ แล้วก็เตะไม่นานมาด้วยนะเดือนสิบนะครับเดือนที่แล้วเองนะครับวันที่ยี่สิบนะครับ ผมว่าให้อยู่สปาร์ตักมอสโกดีกว่านะครับ ถึงเลสเตอร์จะเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ผมว่ามองว่าสปาร์ตักมอสโกก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับส่วนเลสเตอร์นะเสมอบ่อยนะครับ นี่ครับมีมีแพ้บ้างนะครับแต่มันไม่ขาดขนาดนั้นนะครับ ผมให้อยู่ทีมเยือนนะครับ ว่าราคาแพงเกินไปนะครับ อยู่สปาร์ตักมอสโกดีกว่านะครับคู่นี้นะครับเล่นง่ายๆเลยนะฮะ ลองไปนะครับลอง ลอง หนึ่งจุดห้า นะครับ อาจจะมีควบสองนะอาจจะราคาไหลนะเพราะว่าผมวิเคราะห์ตอนนี้ก็ เก้าโมงครึ่งนะครับ เก้าโมงเช้าเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับผมจะให้ คู่ระหว่างบาก้านะครับ หนึ่งคู่สุดท้ายเนาะก็บาก้ากับลูโดโกเลสนะครับก็บาก้าต่อหนึ่งลูกนะครับ มาครับมาดูวิเคราะห์กันก่อนนะครับ สามนัดหลังสุดนะครับก็บาก้าเล่นในบ้านนะครับก็แพ้ลูโดโกเลสไปนะครับ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอ กันมานะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับบาก้าชนะเฉือนชนะนอกบ้านไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ผมว่าบาก้าดุนะครับเล่นในบ้านนะครับ ก็นี่ครับสามนัดหลังสุดในจากการเล่นในบ้านครับก็เสมอบาวิสต้ามา สองสอง ครับแล้วก็เสมอปากอสมา ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วก็ล่าสุดนะครับชนะโปปอมิโนเซ่นะครับไป สามศูนย์ ครับ นี่นัดล่าสุดนะฟอร์มดีนะครับสำหรับบาก้านะครับ มาดูกันลูโดโกเลสนะครับก็สามนัดหลังสุดชนะทั้งสามเกมเลยนะครับเล่นนอกบ้านนะครับ ชนะสปาร์ตักวาน่าครับไป หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็ชนะเลสกี้โซเฟียไป สี่สอง ครับแล้วก็โบเตฟฟอร์ลิฟนะครับไป สามหนึ่ง นะครับโหถือว่าฟอร์มดีมากนะครับ มาดูครับคู่นี้นะครับบาก้าเล่นในบ้านนะครับ มาดูโอ้โห ชนะบ้างเสมอบ้างนะครับ แต่รอบนี้เล่นในบ้านนะครับ ผมให้อยู่รองดีกว่านะครับ ราคา หนึ่งลูกควบ ครึ่งนะครับผมให้ ลองดีกว่านะครับผมว่าไม่แพ้ขาดอาจจะเสมอครับ ผมว่ามีเสมอแน่นอนนะครับพลิกนะครับคู่นี้นะครับ นี่ครับผมให้คู่นี้ดีกว่านะครับผมวิเคราะห์มาก่อนนะครับแล้วก็วิเคราะห์อีกทีนะ นี่ครับ สามคู่แล้วนะครับตอนนี้ครับอยู่ในลีก อยู่ในลีกยูป้าลีกนะครับ เรามามากันต่อยูฟ่านะครับ ยูฟ่าโลป้านะครับ มากันต่อเลยนะครับ สามารถเอาไปแทงเต็งหรือสเต็ปได้นะครับ วิเคราะห์มาเหมือนกันนะครับ ลีกนี้นะครับผมก็คัดมาอีกสามคู่นะครับ ผมมองแล้วนะครับคู่แรกนะผมจะให้นะครับบาเซิลนะครับกับโอโมเนียนะครับ ก็ก็บาเซิลราคาต่อปอนะครับ คู่นี้นะครับบาเซิลนะครับ มาดูนะครับสถิติย้อนหลังนะเดี๋ยว สักครู่นะครับ สถิติย้อนหลังเคยพบกันนัดเดียวนะบาเซิลเฉือนชนะในบ้านไปนะเมื่อเดือนที่แล้วนะ สามหนึ่ง นะครับ ก็มาดูฝั่งเจ้าบ้านนะครับว่าสามนัดนะครับ แพ้นะครับ สามนัดแพ้สองนะครับชนะหนึ่งนะครับ แล้วก็ชนะน้อยด้วยนะเพียง หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนบาเซิลนะครับ เล่นนอกบ้านนะสามเกมนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ล่าสุดไปแพ้เสมอซูริกนะครับ คู่นี้นะในราคา ในราคาต่อปอนนะผมให้ต่อบาเซิลไปนะครับ ผมให้ต่อบาเซิลเลยนะผมว่าชนะขาดนะครับ ชนะแน่มีแน่ หนึ่งศูนย์ ครับไม่งั้นก็ เสมอเสียครึ่งนะครับ ผมว่าคงจะไม่เสมอนะครับเพราะว่าบาเซิลฟอร์มก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ คู่นี้ให้บาเซิลนะครับ ยอดเยี่ยมแน่นอนนะคืนนี้นะครับ บันเทิงนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปนะครับอีกสองคู่นะ ผมให้ แลกลินนะครับ แลกลินพบอารัสเคิร์ตนะครับโอ้โหคู่นี้นะต่อสูงมากนะสูงสองต่อสองลูกนะครับ สูงสองลูกนะครับเรามาเช็คกันนะครับ พบกันนะครับ แลกลินเล่นนอกบ้านเมื่อเดือนที่แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ชนะมา สามศูนย์ นะฮะ นี่ขนาดเล่นนอกบ้านครับมาดูกันฝั่งแลกลินครับเล่นในบ้านแพ้เป็นยังไงนะครับ ก็ แพ้สองนัดนะครับชนะหนึ่งนัดนะครับก็แพ้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ เลยนะฮะแล้วก็ชนะมา สองหนึ่ง นะครับ ส่วนทีมเยือนบ้างนะครับ ก็แพ้เหมือนกันนะแพ้รวดเยอะมากนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับ ชนะมา สี่ศูนย์ ฮะในการเล่นนอกบ้านนะครับ พบกับ เอฟ เค แวนนะครับ ผมเชื่อมั่นนะ ผมให้ คู่นี้นะครับเปิดมา สองจุดสองห้า นะครับ ผมให้ฝั่ง เจ้าบ้านนะครับผมว่ากินขาดนะครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ มีแน่นะครับในราคาต่อสองนะครับ ราคาโต๊ะเปิดมาแบบนี้นะครับ มั่นใจนะครับบอลสูงนะครับเจอกับบอลตกรอบด้วยนะครับบอลที่ไม่เคยชนะมานะครับ ผมว่ายังไงก็กินขาดนะครับ แล้วก็อีกคู่นะครับผม จะมาวิเคราะห์คู่ระหว่าง เอาเลือกเอานะครับเอาเลือกสปาเวียปาร์คนะครับแล้วก็พบกับมาคาบี้ไอฟานะครับ ราคาคู่นี้นะครับสลาเวียปาร์คนะครับต่อมาหนึ่งลูกนะครับเรามาดูวิเคราะห์กันนะครับ สามนัดสามนะครับไม่มีนะครับมีนัดล่าสุดนะครับที่พบกันเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับมาคาบี้ไฮฟานะครับชนะสลาเวียปาร์คมาหนึ่งศูนย์นะครับ เกมนี้นะครับสลาเวียปาร์คนะครับก็จะกลับมาแก้แค้นนะครับล้างแค้นนะครับ เพราะว่าจะกลับมาเล่นในบ้านนะครับ มาดูฝั่งเจ้าบ้านสลาเวียปาร์คกันหน่อยนะครับสามนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ชนะมาสองนัดเลยนะครับชนะวิกตอเรียพันเซนมาด้วยนะครับถือว่าเจอกับทีมใหญ่นะครับ ก็ชนะมาได้นะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ ก็สามนัดนะครับ มาคาบี้นะครับแพ้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดชนะหนึ่งนัดนะครับล่าสุดชนะมานะครับ คู่นี้นะครับในในราคาต่อหนึ่งลูกสลาเวียปาร์คนะครับ เมื่อช่วง เมื่อออกไปเล่นนอกบ้านนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับผมว่ารอบนี้จะกลับมาเล่นในบ้านผมว่าจะเอาคืนให้สะสมนะครับ ผมเลือกให้สลาเวียปาร์คดีกว่านะครับ เพราะว่ายังไงก็เล่นในบ้านไม่แพ้แน่นอนชนะนะครับเก็บสามแต้มได้แน่นอนนะผมว่าเก็บตัวนี้ดีกว่านะครับสลาเวียปาร์คนะครับ ต่อหนึ่งลูกนะครับ สลาเวียปาร์คต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งลูกนะครับ ผมว่า คู่นี้นะครับ กินขาดนะครับ มาครับสรุปกันนะครับ มาสรุปกันนะ ยูโรป้าลีกนะครับ ก็ผมให้สี่คู่ นะครับ สามคู่นะ ยูโรป้าลีกผมให้สามคู่คู่แรกก็นาโปลีต่อหนึ่งลูกนะครับแล้วก็สปาร์ตักมอสโก รองนะครับรองหนึ่งลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ลูโดโกเลสนะครับ รองหนึ่งควบครึ่งนะครับ แล้วก็ลีกยูฟ่ายูโรป้านะครับบาเซิลนะครับ ก็ต่อปอนะครับ แล้วก็คู่สองนะครับแลกลีนนะครับ ต่อสองลูกควบครึ่งนะครับ แล้วคู่สุดท้ายนะสลาเวียปรากต่อหนึ่งคู่หนึ่งลูกนะครับ ก็ให้ไปหกคู่นะครับสองลีกนะครับ ก็สามารถแทงเต็งหรือสเต็ปได้นะครับเอาไป วิเคราะห์กันดูอีกทีนะครับ บอลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังไงก็ฝากกันด้วยพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะครับก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับขอบคุณที่รับชมมากนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ